เบอร์มงคลมี เจ็ด หลัก แปด หลัก เก้า หลักด้วยนะครับ อยากรู้ชมคลิปนี้ครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เนื่องจากศาสตร์การดูอ่ะคนพูดหลายแบบ แต่ถ้าศาสตร์อาจารย์นิติกิจอ่ะเรานับเบอร์มงคลคือ เจ็ด หลักถูกไหมครับ บางทีผมก็เจอว่า แปด หลัก เก้า หลัก ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วอ่ะแต่ละตำราครับไม่ได้บอกอย่างชัดเจน อย่างถ้าเกิดเป็นตำรายุคก่อนเลยอะครับมีบอกอยู่ที่ แปด หลัก เนื่องจากตอนนั้นมันยังเป็นแบบ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะไม่มี ศูนย์ แปด หนึ่ง ขั้นเหมือนสมัยนี้ อันนั้นก็จะเริ่มที่ แปด หลัก แต่ละศาสตร์ก็เลยมีวิธีดูที่ต่างกัน ทุกวันนี้ทำไมบางคนมันมีพูดว่ามงคล แปด หลัก มงคล เก้า หลัก บางทีมันก็มาจากที่พ่อค้าเขาต้องการจะขายในราคาที่สูงขึ้น เพราะบางทีมงคล เจ็ด หลักแล้วว่าหายากแล้วใช่ไหมครับ บางคนเขาก็จะดูว่าตัวเชื่อมดีหรือไม่ เชื่อมแล้วต่อไปตัวหลักที่ เก้า ดีหรือไม่ เพราะฉะนั้นความหายากมันยิ่งทวีคูณ ถูกไหมครับ พอความหายากทวีคูณ ถ้าคุณยิ่งเป็นคนซีเรียสก็จะต้องยิ่งเพิ่มขนาดกระเป๋าตังค์เพราะว่าเบอร์มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วถ้าถามผมเนี่ยมงคล เจ็ด หลักก็พอ เพราะว่าในท้องตลาดที่ยอมรับและเล่นกันจริงๆ เจ็ด หลักก็พอครับ